สวัสดีครับ อันนี้ผ่านไปประมาณสิบนาทีเห็นปะตอนนี้น้ำมันเต็มแล้วเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับสิบนาทีนะครับ มันก็จะมีคราบหลุดออกมาบ้าง
สวัสดีครับตัวนี้โซจิแมนนะครับ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องซักผ้าก็คือน้ำยาทำความสะอาดเครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวจากญี่ปุ่น เดี๋ยวไปดูสรรพคุณกัน นี่ครับเขามีฉลากภาษาไทยนะครับ แนะนำขนาดถังเครื่องซักผ้า เจ็ดถึงสิบ ของเฮียเป็น เจ็ดถึงสิบ กิโลนะครับ หนึ่งถึงสอง ฝานะครับ ตัวนี้เป็นขนาด สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร จะใช้ได้ประมาณ สี่ ครั้ง ถ้าเราใส่ สอง ฝาก็คือฝาละ ห้าสิบ มิลลิลิตร เดี๋ยวเราไปทดลองใช้กัน ตัวนี้เป็นเห็นไหมน้ำยามันจะออกใสๆนะครับ จะใช้ หนึ่ง สอง ฝาแล้วกัน
นี่ครับ เดี๋ยวฝาแรกอะนะครับเฮียจะใส่นี่ก่อน ตรงที่เป็นช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วนอกนั้นก็คือใส่ไปตรงกลางนี้เลยนะครับ แล้วก็สองฝานะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นเครื่องซักผ้าทั่วไปก็อาจจะไม่มีโหมดนี้นะครับ ล้างถังเครื่องซักผ้า แต่ถ้ามีนะครับ ให้เรากดปุ่ม power ให้กดโหมดนี้ เสร็จแล้วมันจะขึ้นมา เก้าสิบสาม นะครับ ให้เรากด start แต่ถ้าไม่มีปุ่มนี้นะครับ ก็เป็นการกดปุ่ม power แล้วก็กดน้ำให้เต็มนะครับ กดน้ำให้เต็ม แล้วก็กด start ได้เลย พอน้ำเต็มเข้าระบบปุ๊บ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับ อันนี้ผ่านไปประมาณสิบนาทีเห็นปะตอนนี้น้ำมันเต็มแล้วเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับสิบนาทีนะครับ มันก็จะมีคราบหลุดออกมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเฮียจะแช่ไว้ก่อนนะครับ คือในระบบเนี่ยของ ซัมซุงตัวนี้นะครับ มันให้ เก้าสิบสาม ถูกปะ เดี๋ยวจะแช่ไว้ประมาณอีกหนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็ค่อยมาให้มันเป็นไปตามระบบให้มันเติมไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ มาดูต่อนะครับ เมื่อผ่านไป ตอนนี้เฮียทิ้งไว้ชั่วโมงกว่าแหละ จาก เก้าสิบสาม ใช่ปะ ตอนนี้มันก็ลงมานะครับ ตอนนี้มันหมุนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เห็นไหมว่า ดูดิ คราบที่มันหลุดออกมา คือมันหลุดมาบางส่วนแหละ มันไม่สามารถหลุดมาได้ทั้งหมดนะครับ มันเพราะว่าถ้า ถ้าทำให้สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอ่ะ คุณก็ต้องถอดถังมาเพื่อล้างถูกไหม แต่อันเนี้ยเป็น เป็นการใช้น้ำยาล้างถังเครื่องซักผ้า เพื่อ เพื่อกำจัดพวกนี้ออกไปบ้างก็ยังดี อย่างน้อยสัก ไม่รู้แหละ เฮียว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยัง ยังก็ออกเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กำจัดเลยนะครับ มันก็จะเกิด เกิดคราบบนเสื้อผ้าที่เราซักนะครับ ดูดิ แผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับ ทำแบบนี้เขาแนะนำให้ทำแบบนี้สัก จริงๆอ่ะในในในคู่มือในขวดอ่ะเขาแนะนำว่า สองถึงสาม ครั้งนะครับต่อเดือน แต่ถ้าฟังก์ชัน เครื่องซักผ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะมีตัวเตือนตัวนี้อยู่นะครับ ว่าให้ล้างถังเครื่องซักผ้าเมื่อไหร่ เสร็จแล้วมันจะมีตัวกรองเศษนะครับ เศษพวกเศษผงพวกนี้ให้เราเอามาล้างเป็นประจำ อยากรู้ว่าเครื่องนี้อยู่ตรงไหน คอมเมนต์มาบอกเฮียหน่อยเดี๋ยวเฮียบอกนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำให้ขั้นตอนให้มันปกติ เมื่อเสร็จแล้วให้เรา เอามือหยิบพวกเศษนี้ออกด้วย บางทีมันไหลออกไปไม่หมด นะครับ เมื่อน้ำหมดแล้วเราก็ดึงออกนะครับ แค่นั้นเองนะครับ สั่งซื้อน้ำยาตัวนี้ได้ใต้คลิปหรือตะกร้าสีเหลืองนะครับ